หัวผู้เรียนเล่าคนไส้เขาหวยไฟ ไว้เที่ยวดีเพียกระปือนอกนั้นคือสาเราให้เพียตำแม่น้ำกำน้ำเพียสะงอย
ใต้ลูกไส้ เล็ก พิสดาร
ก่อนนี้ไล่บุงน้ำเต่าผู้เป็นเจ้าคำแรกคือคุณลอ รักษาก่อเวียงจันทน์เป็นจอมท่านลาดสะบง ขึ้นคงที่รุ่น คุณจอมนำให้พระเจ้าที่ทำเด้อ เด้อ
ขอบคุณลูกไส้เล็กพิสดารเด้อเด้อ ลูกไส้พ่อใหญ่ปอ
โอ้ยละหนอ คนฟัง เดี๋ยวนี้เว้าประวัติเวียงจันทน์นี่ผู้ใดก็บอกไผกระพาเราโดดเดเต้าน้ำโอ้ยนอบ่ นอบ่ไผกระพากันเรารุ่นเนเดาน้ำก็ลำเขาว่ากันในทางลำนอกลำใหญ่ลำอีกลำโตมึงแน่แม่มึงก็พากันโซจนเสียวสัวแต่เป่าไปทั่วจับหน้าใส่หลังเอานั่นละเอานั่นละเอาให้พุ่งกันฟังทั้งหลายตื่นเซ่อ จนเสือจนพระน้ำคำเบานี่เขาเราบุญปหาบ่เน่าบ่ได้ไฟดันดังกัน เหตุฉะนั้นจงฟังเบิ่งก่อนฉันเหตุฉะนั้นจงฟังเบิ่งก่อนฉันผู้เขาเรียนมาหลายไฟเวียงสีใด ไล่เลี้ยงจันพันเผาปากเอาถึงการมีมานานปานได้ที่ไล่ลงไปนา ไปนาพญาได้มาสั่งจะวังปากกุ้งพวงเด้อคุณพ่อหลวงมาบ้านสุดหันฟังก็สิไล่เลี้ยงไล่มาหอดบางเมืองบ้านศกเมืองเศร้าตั้งแต่หินเสาว่าตั้งแต่หมาเฮาเต่าตั้งแต่ยังสามตนสามตนแต่อดสามควยแต่คอยสามหนองห้องสับจุ่มแมงมุมเก่าไข่ไก่เก่าหัวแต่หัวเก่าหางมันนั่งก็จงปองแม่น้ำโขงนั่นละยังปีทอง น้องบ้านบ่อท่านนี่แม่น้ำมูลน้ำซียังเป็นทางสามยานกันคือกลางแถวเอราวัณแต่วิจัดยังเป็นดุเป็นป่าบ้านเฮาให้ แต่ที่ลักสีก็แลงสินลองแกงวันผู้คงเอาวงเลาะไปคงผู้เปลี่ยนแต่เสือเต็มป่าเด้อ นี่น่าให้หงคนสั่งอย่างไรเลาะ ลำโขกแกงหงแกงฝ่ามุกนาพาม อ้อมจ ปางทางบางป่าบือลึกขึ้นไปแถวบ้านขามบ้านม่วงกุ่งก็มีสังคมปากน้ำโสมแถวป่าไม่หัวบ้านโคกสัวแถวตายลิงสั้น ลิงสั้นบ้านหันพายตั้งมีแต่ฟังรับของแต่ก่อนเนอมีแต่ดงแถวนั้นป่าไผ่แถวบ้านหมอสีเสียงใหม่ก็ยังบ่ถ้าเห็นบ้านน้องเล่นบ้านเท่ากองน้ำท่านกอบ้านน้ำโมบ่พอท่าบ่สำลานบ้านสารโคกคอนดอนหวานบ้านโคสารนะโคกคอนดอนหวานเมืองบ้านบ้านแต่บ้านภาษีขันใส ขันใสก็ยังผิดป่าบ้านผู้ใดรู้หัวกันไรนั่นหลักได้มาถึงสันสันบ้านป่านอกเฟืองบ้านพลสานางามในตามลำน้ำน้ำเหลือหันพลสาธาวกคือเอาสากะดอก สวนปลูกแต่ยาล้วนๆขายส่งโรงงานบ้านพลสานาดีที่คนเขายอมมันมีหนองน้ำเป็นอะไรทางน้ำมีผู้หญิงสาวโกโกโตเกียงสำเรามาหอดเท่าบ้านเลี้ยงอีกเลี้ยงหนีมาหอดเท่าบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหนีบ้านโคเสางามในตามลำน้ำ